สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะคะเรามาอยู่กับมาม่ามู
ใช่แล้ว
ใช่มีน้องแนะนำมาว่างานมาม่าสองพันสิบแปดแซบ
อ่า
แซบมาก
เราจะมาดูกันว่าเมื่อสองปีที่แล้ววงนี้เขาจะมีความแซ่บเบอร์ไหนกัน
เราจะมาดู เพจจะแซบขนาดไหนนะ
จะกี่ส่วนว่ากันไปมาเริ่มอันนี้เพลงฮิตอืม
เออ มาดู Born to be Mamamoo
อุ้ยแต่ชอบอีนี่จังเลยอ่ะเนี่ยที่บิวคิวอยู่เนี่ยสวยดีเนาะ
เออ เหมือนปะการังไหม
ใช่
หน้าใส่หมวก เอ้ยมงกุฎ
มงกุฎอ๋อชอบกันโยน
โยนเลย ครูเขาจะ
คือเดี๋ยวครับ
อืม
อุ้ยชอบสายตาจังเลย
เนาะโอ้ยชอบชุด <laughs> มีแบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกระโปรงข้างหลังเบาๆ
อุ้ยแต่เต้นสวยนะ
pole dance อะ
เออ
อู้
โอ้เต้น
เออ
มึงเขาบอกเต้นยากมากเลยนะจริงๆเพราะมันต้องแบบใช้แรงแขนแรงขาเยอะมากเลยอะ
ดิ ตอนฝึกนี่คือแบบขาเขียวอะจำได้สมัย after school
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้
ย โอ้ยงามไหมไหม
อุ๊ย
sorry ห่วง
แสบแทนนะจริงๆนะ
เป็นห่วงใช่ คือแรงเสียดสีอะมึง โอ้โห สุดยอดมาก reaction น้องวงเมื่อกี้ตอบโจทย์ไปหมดแล้ว โอ้ดีที่เขายังมีแบบ save เข่า save อะไรตรงนั้นบ้าง
อืม แต่ถ้าจะเสียดสีเบอร์นั้นเซฟเข่าไม่น่าช่วย
เออ มีริน
easy
มาแบบชิคๆเลยอะ
อืม
อืม
อ่า
อืม
อ๋อ
ว้า
คุณแม
ชุดแม่่คุณแม่มา
คุณแม่บอกขอทาง
เออ
เคลียร์ทางให้ฉันเดี๋ยวนี้ โอ
อืมโห
้ เดี๋ยวดู
อืม
สังเกตนะ backup คือเป็นผู้ชายหมดเลยนะ
เออ อู้เดินแบบสับมาเลยค่ะ Final Walk มึง
เออ อ๋อ
อืม โคตรชอบแบบจริตและสีหน้า
inner เขาดีเนาะ
เออ
นักร้องที่มี inner แบบเนี้ยต้องเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูงมาก
มาก
ถึงจะทำอะไรอย่างนี้ได้นะ
น้องซึ่งน้องมีมากอ่ะฮวาซาเนี่ย อืม
อ
อืืม
ม
อ๋อเพลงนี้ที่น้องร้องกับโลโก้ อือหือเอ๊ะแบบทีหนึ่ง
ตายไปเลย
เออ
twenty eighteen, Mama, everybody make some noise!
รวมตัว
เออมาแล้ว
ไม่ชอบหน้าเมื่อกี้นะ <laughs> หน้าดูไม่แคร์นะดู
เออ
นี่เสียงเท่เนาะ
อืม หน้าหวานหวานแต่เสียงเท่มาก อืม
อืม
วู้
No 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 나 이제 됐어. No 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 나 후회해도 No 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 나
ชอบ inner จังเลย
<laughs> ฮวาซานี่เขาตรึงคนดูได้หมด
Mama make some noise.
Starry Night
Starry Night
새벽이 찾아오면 혼자 남겨진다면 Starry night 별이 빛나는 밤 네가 왜 부러워 너와 나 수많은 밤 나를 취하게 만들어 작은
อื
อื
ม
ม
อ๋อมีโบกธงด้วย
เอออืมเย
อ๋อจบสวย
้เอ่ยแซ่บ
ถือว่าเป็นการโชว์ที่สง่างาม
เออฉันชอบ
และจบอย่างสง่างาม
ฉันชอบ inner ความเป็นสาวมั่นของแต่ละคน
เออเออเออ
คือแบบแต่ละคนเขามีสไตล์ของของเขาเลยนะ
ถือว่าการแสดงออกมาดีเลยนะ
ดีแค่เธอมั่นใจในตัวเองเธอก็สวย
อืม
พอใจในรูปร่างหน้าตาสีผิวของตัวเองอะไรแบบนี้
แต่ชอบการเปิดมาด้วย pole dance นะอันนั้นก็คือนั่งดูไปก็แบบโอ้
อืม โอ้ตอนรูดลงมาแสบแทน
คือเห็นแล้วแบบโอ้ย
โอ
คือ้ ภาพในหัวคือแบบว่าขาเป็นรอยไหม้อ่ะเอาจริงๆนะ
เออเออ
คือมันมีความเสียสีมาแบบปึ๊ดมาแบบ
ความเสียดสี เออ
มึงคือมันต้องเจ็บมากนะจริงๆนะ
ลงเร็วด้วยนะมึง ดีที่เขายังพอแบบมีแบบ support นิดๆเออแบบสนับเข่าแล้วก็แบบตรงขาเนี่ยที่เป็นแบบผ้าเนี่ยกันความเสียดสีได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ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  เออแต่ชอบการที่แบบว่าแบ่ง part แต่ละคนไปเลยเนาะ
อืมใช่
คนนี้ก็เอาไปเลยตรงนี้คนนี้ก็ร้องคนนี้ก็อะไรเงี้ยเออแบ่งไปเลยดีจังเลย
เออ จริงใช่ถือ
เหมือนกับทุกคนได้เด่นหมดเลย
ถือว่าแซ่บมากชอบอีก stage หนึ่งของ MAMAMOO นะคะ
ถือว่าเป็นปี สองพันสิบแปด ที่ฮอตมาก
ถูก
ซึ่งเราก็ไม่ได้ดูเราก็มาดูทีหลังเหมือนกัน <laughs> อีกแล้ว
<laughs> อีกแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราก็มาติดตามทีหลังได้
ถูกของอย่างนี้ไม่มีคำว่าสายไปนะคะก็สำหรับคลิปนี้ช่องเราก็ลากันไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อ่า ใช่แล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ